สวัสดีครับ ผมอีสานในกรุงบ้านเฮาครับ วันนี้ทุกคนคงได้รับข่าวแล้วนะครับว่า คนละครึ่งรอบ 2 จะมาให้ลงทะเบียนแล้วนะครับ รับสิทธิ์นะครับ เงิน 3,000 นะครับ เรา 3,000 รัฐบาล 3,000 ก็คือรัฐบาลจะให้วันละ 150 เราก็เติมเข้าไปอีก 150 ก็คือคนละครึ่งนะครับ รอบ 2 นี้นะครับ คนละครึ่งนะครับ จะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้นะครับ ระยะเวลา 6 โมงจุด 00 น. ถึง 23.00 น.นะครับ ผ่านเว็บไซต์คนละครึ่งนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ก็ www คนละครึ่ง .com นะครับ com จนกว่าจะครบจำนวนนะครับ จำนวนประชาชนลงทะเบียน 203 ล้านสิทธิ์นะครับ บุคคลที่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ลงทะเบียนมีสิทธิ์ มีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ และไม่ใช่มีผู้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งได้รับสิทธิ์จากโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐโดยขอให้เตรียมลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งตั้งแต่วันที่ 11 เดือน 11 ก่อนกำหนดสิทธิ์จะหมดลงอีกครั้งนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ อย่าลืมนะครับ รับสิทธิ์นะครับ รอบ 2 สำหรับรอบแรกใครที่พลาดไปนะครับ เราไม่ต้องเข้าทางเว็บไซต์ก็ได้ครับ เราเข้าไป Play Store นะครับ เดี๋ยวผมจะไปพานะครับ ดูว่าการโหลด Play Store ตัวไหนนะครับ เวลาเราเข้า Play Store มันจะมีหลายตัวมาก เราอาจจะงง ไปครับ ไปดูกัน ตอนนี้เรามาหน้า หลักนะครับ เราเข้าไป Store นะครับ ตรงนี้ เลยตรงที่ผมขยับไปนะ เข้าไป Play Store พิมพ์นะครับเนี่ย เว็บไซต์ครับ w คนละครึ่ง .com เข้าตรงนี้ก็ได้ครับ สำหรับคนที่สงสัยนะครับ ว่า ตัวไหนบ้างนะครับ คือตัวนี้ผมโหลดมาแล้ว ผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่นะครับ นี่ผมโหลดมาแล้ว กระเป๋าตังค์จะเป็นตัวนี้นะครับ กระเป๋าตังค์เป็นตัวนี้ ตัวนี้เลย รอโหลดแป๊บนึง จบเสร็จแล้ว
ตัวไหนบ้างนะครับ
คนโหลดเยอะหรือเปล่า
คือตัวนี้ผมโหลดมาแล้ว
เพราะว่าพรุ่งนี้จะลงสนามแล้ว คนน่าจะเยอะครับ
อย่างนะครับ นี่นะครับ นี่ผมโหลดมาแล้ว
โอ้
กระเป๋าตัง
ติดยอดนิยมนะครับ
จะเป็นตัวนี้นะครับ
คนโหลดเยอะ ยอดนิยมเลย
ตังตัวนี้
ตัวนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวที่สอง อันนี้ตัวแรกครับ ลงทะเบียน คนละครึ่ง กดโหลดนะครับ จืดจืดจืด
จบเสร็จแล้ว คนโหลดเยอะหรือเปล่า เพราะว่าพรุ่งนี้จะลงสนามแล้วคนน่าจะเยอะครับ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ ออกไปดูกันเลย มาแล้วครับ
ติดยอดนิยม
สองตัว
คนโหลดเยอะยอดนิยมเลย
ตัวนี้ เป๋าตังจะเป็นเติมเงินนะครับ ส่วนคนละครึ่งจะเป็น
ตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ให้เรากรอกข้อมูลนะครับ
ที่สอง
ลงทะเบียนครับนะ
อันนี้ตัวแรก ลงทะเบียน
50% ทั่วไทยนะครับ
คนละครึ่ง
หน้าตาก็จะแบบนี้เลยครับ
กดโหลดนะครับ
เกมไม่เกี่ยว
ตืดตืดตืด
โฆษณากดไม่ออกเลย
เสร็จเรียบร้อยนะครับ ออกไปดูกันเลย
โอเคครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ
มาแล้วครับ
สำหรับ ลงทะเบียน
ตัวนี้
สำหรับประชาชนนะครับ
ตังจะเป็นเติมเงิน
มันจะมีลงทะเบียนสำหรับร้านค้า
ส่วนตัวนี้ จะเป็น
ของเราลงตัวนี้นะครับ
ให้เรากรอกข้อมูลนะครับ
สำหรับประชาชน
ลงทะเบียนครับนะ 50% ทั่วไทย
โอเคครับ ก็จะประมาณนี้
หน้าตาก็จะแบบนี้เลยครับ
อันนี้ออกก่อน
เกมไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ 6 โมงลงทะเบียนกัน ขอให้ได้ทุกคนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ
โฆษณา กดไม่ออกเลย
การลงทะเบียนที่ผมพูด สำหรับใครรอบแรกนะครับที่ลงไม่ทัน
โอเคครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ
หรือไม่รู้หรือยังไม่ลงครับ รอบที่ 2นี่อย่าลืมครับห้ามพลาดเลย
สำหรับ ลงทะเบียน สำหรับประชาชนนะครับ
เขา
มันจะมีลงทะเบียนสำหรับร้านค้า
รอบแรกเข้าเงินไปใช้แล้วครับ ผมก็ได้ยินอยู่แต่ไม่ค่อยสนใจแต่รอบนี้
ของเราลงตัวนี้นะครับ สำหรับประชาชน
ไม่พลาดแน่นอนครับ เจอกัน 6 โมงถึง 5 ทุ่มนะครับ การลงทะเบียน
โอเคครับ
สิท
ก็จะประมาณนี้
ธิ์ประมาณ
ไม่ออกก่อน
2 ล้านนะครับ ถ้าใคร
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ
มันจะมีสแกนหน้านะครับถ้าสแกนหน้าไม่ติดนะครับ
6 โมงลงทะเบียนกัน ขอให้ได้ทุกคนนะครับ
หรือ หน้าไม่เหมือนเดิม เราไปยืนยันที่ธนาคารนะครับ กรุงไทย เพื่อยืนยันตัวตน ให้เขายืนยันให้เราไปธนาคารครับ ถ้าใครสแกนหน้าไม่ผ่าน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้คลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอให้ได้กันทุกคนครับ โอเคครับ สวัสดีครับ